ครับตอนนี้เราก็จะมาแข่งขันกันปีเอ้ยไม่ใช่แข่งขันสิ มาดันแรงนะครับ เพื่อทุกคนนะครับ ก็ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ด้วย เพื่อไปให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ก็ อย่าลืมให้กำลังใจ โอเคไหมครับ สุดให้สุดนะครับ ทุกคน อย่าลืมให้กำลังใจนะครับ ไป Let's go เดี๋ยวผมจะลงที่เมืองอะไรก็ได้นะครับเดี๋ยวกูตัดภาพให้ครับ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
แล้วเราก็มาลงเมืองนี้นะครับ แล้วแม่งก็มีตัวด้วย ประเด็นก็คือมีหลายตัวด้วยประเด็น รีบขี่รถเลยเฮีย ไปไปไปหนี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 เว้ย ไอ้เฮียกูหนีก่อนเลยกูไม่อยู่แล้ว กูลงล่างไอ้เฮียกูลงล่าง ลงล่างลงล่าง นะครับโว้ โอ้ลงล่างลงล่างเราก็ถือก็ถือ ไปกันต่อไปกันต่อไปต่อ ประหยัดเวลากันหน่อยครับ ก็ไปถึงเกือบนาทีก็คลิปก็จะหมดแล้วมั้งเอง อ่ะ หมอให้กินเวลานาน เดี๋ยวผมจะตัดภาพไปเลยตอนที่ผม ยิงไม่ได้กี่คิวดูก็อธิบายโอเคไหม Let's go ตอนนี้ก็เจอศัตรูแล้วก็แม่งอยู่นู่นนู่น แล้วใครจะไปยิงถึงว่าไอ้สัส แล้วตอนนี้ผมก็เจอแล้วหนึ่งตัวสองสามตัว แล้วก็รีบตั้งไอ้วอลอย่างรวดเร็ว แล้วก็ผมก็จะ ตัดภาพไปก่อนเลยฆ่าให้หมดก่อน แล้วกูตายไอ้สัตว์แล้วแม่งทีมแล้วคือผมยืนอยู่ตรงเนี้ยเออคือฝั่งเออฝั่งที่ผมยืนอยู่เนี่ย แม่งศัตรูยิงแล้วทะลุเข้ามายิงชนะผมไอ้ยิงฆ่าผมได้เหลือเชื่อ แล้วก็จบไอ้ โว้ยรถอีกเลย ไอ้สัสกูไม่อยากเล่นนะไอ้เหี้ย ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์นะครับ ไอ้เหี้ย